ขอบเขตที่เราจะเรียนกันหรือว่าโอกาสในการสร้างธุรกิจเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจคำว่า Life Science ก่อน Life Science ที่เราจะกำลังจะพูดถึงเนี่ยผมกำลังพูดถึงวิทยาศาสตร์ที่ว่าด้วยชีวิตด้วยสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรม Life Science เนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของอุตสาหกรรมยาชีววัตถุนะครับซึ่งจะครอบคลุมไปในเรื่องของทางด้านเซลล์และยีนบำบัดด้วยนะครับอนาคตนั้นผมคิดว่าเราจะสามารถรักษาโรคไปถึงระดับของโรคพันธุกรรมและไปถึงระดับของเซลล์ ถ้าจำได้ย้อนหลังมาประมาณสัก ยี่สิบ ปีนะครับคือฮากันมากว่าจะมีสามารถจะถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์ได้ขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเขาใช้คำว่าหนึ่งคนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเกือบสิบปีนะฮะแล้วใช้งบประมาณประมาณหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับประมาณ สามพัน กว่าล้านบาท ปัจจุบันจาก สามพัน ล้านเนี่ยมันเหลือประมาณเพียงแค่หมื่นกว่าบาทนะจากใช้เวลาสิบปีเนี่ยเหลือเวลาเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์รู้ทันทีเลยว่าคุณมีโรคพันธุกรรมหรือมีโอกาสที่จะแพ้ยาอย่างไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับในบริบทที่สองของ Life Science เนี่ยมันว่าด้วยในเรื่องของกลุ่มเครื่องมือแพทย์มีตั้งแต่ในกลุ่มของที่เป็น Accessory ในกลุ่มของที่เป็นเฟอร์นิเจอร์กลุ่มตั้งแต่ไม้เท้านะฮะเตียงนะครับไปจนกระทั่งถึง Advanced ในกลุ่มที่จะเป็นข้อสะโพกเทียมเลนส์กระจกตาเทียมต่างๆเหล่านี้นะฮะในประเด็นที่สามที่เรากำลังพูดถึง Life Science Industry เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของสารสกัดธรรมชาติ อันเนี้ยสามารถที่จะเล่นได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเราเนี่ยใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยน้อยมากแล้วก็ไม่คุ้มค่านะฮะนอกจากนั้นยังมีองค์ความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เยอะเยอะมากๆเลยเราทราบว่าเรามีตำรายาโบราณเนี่ยรอจดทะเบียนอีก สามหมื่น ตำรับมันเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ที่เรายังไม่ได้มีการใช้ประโยชน์ iPhone เกิดขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือ Accessory นะครับไม่ว่าจะเป็นฟิล์มจะเป็นเคสต่างๆอุตสาหกรรมชีววิทยาศาสตร์ก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นมันยิ่งแตกลูกแตกหลานยิ่งหลากหลายออกไปมากขึ้นนะครับทราบไหมครับว่าในเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนเนี่ยมีประเทศที่พัฒนาจะเรียกว่ามีปัญหามากกว่าเรานะฮะแต่เขาสามารถผลิตยาได้สิ่งหนึ่งที่เขามีแล้วเรายังไม่มีคือ packaging คือหลอดในการบรรจุยา นะฮะ packaging ยาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือไม่ใช่ว่ามีแค่ packaging แล้วเอายาใส่เข้าไปจบไม่ใช่นะฮะมีทั้งยาน้ำยาเม็ดยาผงและแม้กระทั่งกระบวนการในการบรรจุ packaging นี้ก็ต้องใช้เทคโนโลยีแล้วก็ใช้ความละเอียดทราบไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีแลบในการเลี้ยงสัตว์ทดลองอยู่ประมาณแค่ยี่สิบแลบในประเทศเท่านั้นมีเพียงแค่บริษัทเดียวที่ผลิตสัตว์ทดลองป้อนทั้งยี่สิบแลบเนี่ยทั้งประเทศแต่ประเทศไทยเป็นหับในการผลิตหนูให้กับสิงคโปร์และอินเดียหนูตัวหนึ่งไม่ใช่หลักสิบบาทร้อยบาทบางตัวเนี่ยหลักหมื่นนะฮะอันนี้ก็เป็นธุรกิจได้นะครับ ธุรกิจในเรื่องของการทดสอบในมนุษย์ การทดสอบยาเป็น clinical trial ต่างๆเนี่ยทดสอบยาไม่ว่าจะเป็นยาโควิดหรือวัคซีนเนี่ยถ้าเผื่อทางประเทศไทยสามารถบริหารจัดการได้เนี่ยไม่ใช่แปลว่าเราจะเอาคนของเราไปเป็นหนูทดลองนะฮะแต่กลับกลายเป็นว่าเราสามารถจะเอาสามารถเข้าถึงยานั้นได้มากขึ้น และเป็นยาที่เหมาะกับคนไทยด้วย ต้องคิดในมุมกลับนะครับ มันมีโอกาสที่เราสามารถที่จะพัฒนาธุรกิจต่างๆในเรียกว่าเป็น ecosystem ต่างๆ ที่ให้เกิดขึ้นได้ ท่านที่สามารถที่เข้ามาเรียนอยู่ในหลักสูตรของ NEO ACADEMY ได้เนี่ยนะครับเรามีหน้าที่ในการผลักดันให้ท่านประสบความสำเร็จ นั่นคือ bottom line เลยขีดเส้นใต้เลย ความสำเร็จของท่านคือความสำเร็จของเรานะครับ โดยเฉพาะของ T-Sales นะครับ แล้วก็ของ NEO ACADEMY ด้วยเช่นกัน